สำหรับกวักมรกตด่างชำใบที่เราชำเข้าไว้ใน กระถางเดียวกันกับกอแม่ของเขาแบบนี้ อย่างเวลาที่เราจะต้องการย้ายเขาไปปลูกในกระถางใหม่ เราควรที่จะพรวนดินนะคะ พรวนดินรอบๆต้นเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงใบเขาขึ้นมาจาก จาก กระถางนะคะ เราอย่า เราอย่าดึงใบเขาออกมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้รากเขาขาดได้นะคะ เราต้องมีความระมัดระวังอยู่พอสมควรนะคะ ถ้ารากเขาได้รับการกระทบกระเทือนเนี่ย เขาอาจจะชะงักการเจริญเติบโตไปได้นะคะ เมื่อที่เราย้ายไปปลูกในกระถางใหม่นะคะ ตรงนี้เราต้อง ตอนแรกเราตั้งใจว่าเราจะปลูกเขาไว้จนเขาออกหน่อในกระถางนี้เลยนะคะ แต่พอดีว่ากระถางแม่ของเขาเนี่ยแน่นแล้วนะคะ เราต้องทำการแยกกอ ของกอแม่ของเขาเนี่ยออกไปปลูกในกระถางใหม่ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อามา เอาใบที่เราชำไว้ตรงเนี้ยไป ไปย้ายไปปลูกในกระถางใหม่เช่นกันนะคะ อันนี้เขาดึงออกมาค่อนข้างยากนะคะ เข้าใจว่ารากเขาน่าจะแน่นมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าเราอาจจะชำน้องเขาไว้ลึกเกินไปนะคะ อันนี้เราก็ค่อยๆนะคะ อย่างแบบเบามือนะคะ ค่อยๆดึงเขาขึ้นมาแบบนี้ นี่เราจะเห็น ระบบรากนะคะ แล้วก็ หัวของเขานะคะ เริ่มมีการสร้างขึ้นมาแล้วแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นใบชำใบด่างกระจายนะคะ ใบเขาจะมีลักษณะเงา ค่อนข้างสมบูรณ์ เพราะว่าก่อนที่เราจะนำใบเขามาชำเนี่ย เราก็ทำการบำรุงใบเขาก่อนนะคะ พอเราได้มาอย่างนี้แล้ว เราก็มาดู พอเราบำรุงใบเขาได้แล้วนะคะ จะสังเกตว่าใบเผือกของเขาก็จะค่อยๆกลายเป็นใบเขียวได้นะคะ ก็จะสามารถที่จะ ลด เขาเรียกว่าอะไร ลดการเน่า แล้วก็แห้งตายไปได้นะคะ ถ้าใบเผือกแล้วเขากลายเป็นเขียวได้เนี่ย ก็คือถือว่าโชคดีนะคะ นี่ค่ะ หัวของเขา แล้วก็ใบเขาจะมีความเงา โดยที่เราไม่ต้องฉีดพ่น สารเคลือบใบนะคะ เพื่อให้ใบเขาเงานะคะ นี่คือเขาเงาตามธรรมชาตินะคะ ถ้าเราบำรุงเขาดีแล้วใบก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเงาเขียวสวยแบบนี้นะคะ กวักมรกตด่าง นี่ อันนี้คือ ใบเผือกเลยค่ะ เราเอามาชำไว้ เราก็ไม่แน่ใจว่า เอ่อ เขาจะติดรากมาให้เรามากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าปกติใบเผือกนี่ก็คือชำยากนะคะ เขามีความอ่อนแอแล้วก็ บางทีรากเขาจะมาช้ากว่า ใบเขียวปกตินะคะ นี่ และนี่ก็คือใบที่เราเอาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการย้ายเขาไปปลูกไว้ในกล่องใสอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ อบน้องเขาไว้อีกสักระยะเวลาหนึ่งก่อน สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เราถึงจะย้ายเขาเข้ามาปลูกในดินปลูกในกระถาง เพื่อให้เขาปรับตัวได้แล้วก็แข็งแรงดีกว่านี้ นี่คือลักษณะใบที่เขาด่างหลังใบนะคะ ทั้งใบใบหน้าเขาจะเป็นใบเผือกหมดเลย ก็ปรากฏว่าเขาก็ให้หน่อ อ่า ให้หัวแล้วก็รากออกมาที่เท่าๆกับใบอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังมีความเป็นใบเขียวของก้านใบเขาปนอยู่ ส่วนที่เราดึงออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นกอนี้ที่เราจะทำการตัดแล้วก็ อ่า แยกกอออกไป ชำไว้ ในอีกกระถางหนึ่งนะคะ เพราะว่ากระถางนี้คือแน่นมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขยับให้ดู นะคะ ที่เราตัดไปแล้วนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปตอนตัด เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องย้ายที่ไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ มีอุปกรณ์มาทำ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำตอนที่เราตัดให้ดูนะคะ ลักษณะก้านใบของกอนี้ เขาจะเป็นกอเหมือนกอผสมผสานนะคะ มันจะมีอ่า กอที่เขาเป็น ไม่ด่างก็มีนะคะ ในกอเดียวกันก็คือ อ่า ตัวที่เขาแยกมา แยกหัวมาตรงนี้อีกนะคะ เขาก็จะมีด่างนิดๆนะคะ แล้วก็จะเป็นใบเขียว นี่แหละค่ะ ความมีเสน่ห์ของกวักมรกตด่างนะคะ ในกอเดียวกันอาจจะมีทั้งก้านเขียวแล้วก็ ก้านด่างนะคะ อยู่ในกอเดียวกันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ที่อย่างหลายๆคนหรือว่าที่เราอาจจะเคยได้ยินนะคะ ที่เขาบอกว่าใบเขียวในกอด่างอะไรประมาณนี้นะคะ แยกออกมาชำเขาก็มีโอกาสเกิดเขียวได้ ส่วน ใบเขียวในกอด่างเขาก็มีโอกาสที่จะ กลับมาด่างได้อีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลามากน้อยยังไงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะคะ ก็สรุปว่าสำหรับคนที่มือใหม่นะคะ แล้วก็อยากได้ต้นไม้ไปปลูกกวักมรกตด่างไปปลูกที่ได้ด่างเลย แล้วก็ไม่ต้องลุ้นนะคะ เราก็ซื้อต้นที่เขาด่างอยู่แล้วนะคะ ไปปลูกอาจจะไม่ต้องด่างมากก็ได้นะคะ ให้เขาแบบมีติดด่างมานิดๆนึงอย่างเงี้ย เราปลูกไปสักระยะหนึ่งเขาอ้อเขาก็ให้ด่างสวยได้เช่นกันนะคะ ส่วนคนที่อยากได้ฟอร์มที่สวยเลย ก็แนะนำให้เลือกใบที่ด่างเลย ลายด่างที่เราชอบไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องลุ้นแล้วก็เสียเวลานะคะ ส่วนสายลุ้นก็ แล้วก็ราคาก็จะถูกลงมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเลือกของมรกตที่ด่างน้อยๆไปปลูกเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะหน่อต่อๆไปของเขาก็มีสิทธิ์ที่จะด่างสวยขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ อย่างที่บ้านที่เคยทำคลิปให้ดูหลายๆคลิปไปแล้วนะคะ เราก็จะเห็น ว่ากวักมรกตที่ด่างน้อยนะคะ เวลาที่เขาออกหน่อใหม่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ด่างสวยขึ้นเรื่อยๆได้เช่นกันนะคะสำหรับการแยกกอตรงนี้ไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัด ใบไปชำด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนแล้วก็โอกาสที่เราจะขยายให้ได้ด่างสวยๆ มาไว้ ก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะ นี่นะคะส่วนคลิปถัดไปเราจะทำการตัดแยกกอให้ดูนะคะ แล้วก็แยกชิ้นว่าเราชำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวรอชมต่อไปในคลิปหน้านะคะ และนี่ก็คือสภาพของ อ่า ต้นกวักมรกตกอนั้นนะคะ ที่เราให้ดูไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดแยกกอเข้าไปนะคะ ก็ได้มาหลายกอเลยทีเดียว ได้มาประมาณ ห้าหก กอนะคะ นี่คือรอยแผลของเขานะคะ ที่เราตัดออกมา เราก็จะทิ้งให้เขาแห้งสักประมาณวันสองวันแล้วถึงค่อยรดน้ำเขานะคะ หรือถ้าดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็อาจจะต้องเว้นระยะการรดน้ำของเขาออกไปสักประมาณเกือบๆอาทิตย์นะคะ และนี่ตอนแรกเราว่าเราจะเอาเขาไปปลูก ในกล่องในขุยมะพร้าวนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนใจนะคะ เอาออกมาใหม่นะคะ มาปลูกเขาไว้กับ กอแม่ของเขาแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะดูพัฒนาการของเขานะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเหลือแต่ตอแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันต่อว่าการเจริญเติบโตในลำดับถัดไปของเขานะคะ จะเป็นยังไง เราจะมีหน่อสวยๆลุ้นออกมาให้เราได้ชมกันก่อนปีใหม่หรือเปล่านะคะ มีเวลาอีกประมาณสองเดือน เราจะมาดูกันนะคะว่ากวักมรกตที่เราตัดแยกออกไปแล้วก็เหลือตอเขาไว้แบบนี้นะคะ เขาจะมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มา เรียนรู้แล้วก็ดูพัฒนาการของเขาไปพร้อมๆกันค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราก็จะนำใบชำจากกอแม่ของเขามาปลูกไว้ในกระถางเหมือนเดิมนะคะ เพื่อ ให้เขาออกหน่อแตกกอดูพัฒนาการของเขาไปนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะ ปลูกใบเขาไว้ยาวๆแบบนี้ในกอแม่ของเขานะคะ ก็ลุ้นช่วยกันค่ะว่าจะออกมาสวยแล้วก็ต้นสมบูรณ์แค่ไหนนะคะ ใบของเขาเราย้ายมาปลูกไว้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ รอลุ้นหน่อของเขาแหละค่ะว่าเขาจะออกมาช่วงไหน ระยะเวลาที่เขามีหัวมีรากแล้วแบบนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มปุ๋ยบำรุงนะคะ อาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยละลายช้าก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นอาหารทางใบเสริมให้เขาด้วยก็จะดีมากๆเลยนะคะ เป็นการกระตุ้นหน่อใหม่ แล้วก็ทำให้ใบแม่ของเขาแข็งแรงอยู่คู่กับลูกๆของเขาที่จะออกหน่อใหม่ออกมาให้เราได้ชื่นชมไปเรื่อยๆ ก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ เราพยายามที่จะรักษาใบแม่เขาไว้ให้อยู่กับต้นเขานานๆนะคะ เวลาที่เขาออกใบ หน่อใหม่ออกมาคู่กับใบแม่ของเขาอ่ะเป็นภาพที่น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับต้นกวักมรกตด่างค่ะ สำหรับวันนี้ก็อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปถัดไปเราจะตามไปดูการตัดแต่ง กอที่เราแยกออกมานะคะ ว่าเราจะตัดแยกให้เป็นแบบไหนในการเอามาทำชำเอามาชำทำจำนวนให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ให้หน่อ ใหม่ออกมาสมบูรณ์นะคะ ดูวิธีการบำรุง วิธีการย้ายแยกกอออกไปแล้วขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงก็รอติดตามชมนะคะในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ